สวัสดีครับ วันนี้เรื่องเล่าลี้ลับปาฏิหาริย์ จะพาท่านผู้ฟัง ไปฟังเกี่ยวกับเรื่องผีผีสางๆกันบ้างครับ วันนี้มาฟังเรื่องเกี่ยวกับผีปอบกัน คำว่าปอบนี้นี่เท่าที่ได้ยินได้ฟังมาหรือได้ศึกษาดู ก็พอจะพูดได้ว่า ปอบนั้นมีอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือปอบเชื้อ คือปอบที่สืบต่อกันมาจากบรรพบุรุษหรือบิดามารดา ซึ่งสืบต่อกันมาโดยวิธีให้รับขันปอบ วิธีนี้นี่ถ้าผู้เป็นเชื้อสายนั้นไม่ยอมรับขัน ก็ไม่สามารถที่จะสืบเชื้อสายปอบได้ ส่วนผู้ที่เป็นปอบนั้นเมื่อเสียชีวิตไป วิญญาณของปอบก็จะตายไปด้วย และอีกประเภทหนึ่งก็คือ ปอบอาคม หรือปอบวิชา เกิดจากการเรียนคาถาอาคมแล้วทำผิดข้อห้าม หรือที่เรียกว่าคารำผู้นั้นก็จะกลายเป็นปอบเช่น ไปเรียนวิชารักษาผู้ป่วย แต่ว่ามีข้อห้ามว่า ให้ผู้มารักษานั้นใส่เงินในขันค่าครูนั้นไม่เกิน1 บาท แต่พอนานๆเข้าผู้เรียนวิชาเกิดความโลภ เพราะอยากได้เงินมากๆก็จะหาวิธีหรือกลอุบายต่างๆเพื่อให้ผู้มารักษานั้นจ่ายค่ารักษามากกว่าที่ค่าครูกำหนด นานๆเข้าก็จะกลายเป็นปอบ หรือบางคนไปเรียนวิชาหรือคาถาหรือเล่นคุณไสยเพื่อให้สามีก็ดีภรรยาก็ดี รักและหลงตัวเอง หรือเพื่อให้สามีหรือภรรยาที่เลิกร้างไปเนี่ยกลับมาหาตนเอง ซึ่งเมื่อกลับมาแล้วเนี่ย ก็จะเกิดความรักความหลง จนที่เรียกว่าไม่ลืมหูลืมตา แต่ต่อมาผู้ไปเรียนวิชานั้นเกิดทำตัวเองหรือปฏิบัติตัวผิดข้อห้าม หรือผิดคำ เช่น ห้ามไม่ให้กินของต้องห้าม แต่ว่าเพราะความอยากกินเลยคิดว่าครั้งหนึ่งครั้งเดียวคงไม่เป็นไรหรอก นานๆเข้าก็จะกลายเป็นปอบ ส่วนลักษณะอาการของปอบที่แสดงออกมา เมื่อเข้าสิงสู่ร่างคนหรือผู้ป่วยนั้น อาจจะไม่ยอมพูดจาใดๆหากไม่มีคนถาม หรือจะแสดงออกที่สังเกตได้จากอาการของผู้ป่วย เมื่อถูกถามว่าเป็นใครก็อาจจะเสแสร้งหรือพูดแอบอ้างชื่อผู้อื่นเพื่อให้ตนเองพ้นผิด หรืออาจทำให้ผู้อื่นมองเห็นเป็นใบหน้าของคนอื่นๆ แบบนี้ทางอีสานเรียกว่า แลกหน้ากิน บางครั้งอาจจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน อาจเห็นเป็นร่างหมาดำตัวใหญ่มีตาแดงก่ำปากแดงน่ากลัว เที่ยวเดินตามถนนหนทางหรือที่ต่างๆเพื่อหากินตามวิถีของปอบ ส่วนท่านผู้ฟังหรือผู้รู้ทั้งหลาย จะมีความเห็นแตกต่างจากที่ผู้เล่าว่ามาก็สุดแท้ละครับ ขอให้เป็นวิจารณญาณของแต่ละท่านก็แล้วกันครับ ถ้ามีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องปอบนี้ออกไปอีก ก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่ความรู้เพื่อประโยชน์ของผู้คนต่อไป ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีน่าสรรเสริญยิ่งครับ ยายแตงนี่แกอยู่บ้านเดียวกันกับคุณสมนึก และก็เป็นผู้ที่เพื่อนบ้านต่างกล่าวขานถึงว่า แกเป็นผีปอบ สาเหตุก็มาจาก ก่อนนั้นสามีของแกหนีไปมีภรรยาใหม่ จนแกเกิดความเครียดแค้น เพราะว่าแกรักสามีคนนี้มาก จึงไปหาหมอไสยศาสตร์ จนแกสามารถใช้วิชาไสยศาสตร์มนต์ดำนั้นนะ นำสามีกลับมาอยู่กับแกได้สำเร็จ และเมื่อสามีได้กลับมาอยู่กับแกแล้วเนี่ยโอ้ยคราวนี้นี่เกิดเป็นคนว่านอนสอนง่าย มีความรักแบบหลงไหลต่อยายแตงนี้แบบงูหัวไม่ขึ้นทีเดียว แต่อยู่มานานเท่านานเข้าจะเพราะความเผลอเรอหรือว่าชาชินก็ไม่อาจจะรู้ได้ล่ะ เข้าใจว่ายายแตงนี่ทำผิดของคลำ หรือทำผิดข้อห้ามอย่างใดอย่างหนึ่ง จนทำให้แกกลายเป็นผีปอบ แต่พฤติกรรมการเป็นผีปอบของแกนี่ก็เพียงรับรู้ และเป็นที่สังเกต หรือการซุบซิบกล่าวขานของชาวบ้านเท่านั้น ไม่มีการจัดการกับยายแตงนี่แต่อย่างใด ก็คงเป็นเพราะเรื่องยากต่อการหาหลักฐานอื่นใด มาเอาผิดทางกฎหมาย ซึ่งต่อมา สามีของแกก็ได้ตายจากไป ส่วนลูกๆก็หนีหายไปทำมาหากินในถิ่นที่อื่น จนอาจพูดได้ว่า ไม่ยอมมาดูดำดูแดง ผู้เป็นแม่เลย ซึ่งปัจจุบันนี้ยายแตงแกก็ได้เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว จะเป็นเพราะบ้านคุณสมนึกกับบ้านยายแตงนั้นอยู่ใกล้กันหรือเปล่าก็ไม่อาจจะพูดได้หรอกนะ ทำไมคุณสมนึกจึงต้องได้สัมผัสกับเหตุการณ์อันน่ากลัวจากยายแตงนี้อยู่หลายครั้ง เพราะบ้านคุณสมนึกกับบ้านยายแตงนั้น อยู่ห่างกันไม่ถึง100 เมตร ก็แค่มีป่าไผ่และรั้วไม้ไผ่กั้นอยู่เท่านั้น และคุณสมนึกเองก็ได้รับรู้ถึงเรื่องราวความเป็นไปของยายแตงเช่นเดียวกันกับชาวบ้านคนอื่นๆ ประมาณปีพ.ศ. 2540 ตอนนั้นเนี่ยคุณสมนึก ทำงานอยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรี และได้กลับมาพักที่บ้านอยู่หลายวัน มีอยู่วันหนึ่ง หลังจากทำธุระข้างนอกบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเดินกลับ และจะต้องเดินผ่านหน้าบ้านยายแตง เมื่อเดินมาก็เห็นยายแตงนั่งนิ่งอยู่ เหมือนไม่สนใจสิ่งแวดล้อมใดๆ ไม่มีการถามไถ่ว่าไปไหนมาตามประสาเพื่อนบ้าน คือดูแกนั่งเฉยไม่สนใจใดๆ เมื่อคุณสมนึกเดินผ่านเพียงใกล้ๆไม่กี่เมตร แกก็ยังนั่งเฉยนิ่งไม่สนใจ พอคุณสมนึกเดินผ่านไป แล้วหันกลับไปมองแก ก็เห็นยายแตงน่ะยังอยู่ในท่าเดิม แต่สังเกตเห็น แกหันหน้ามองตามคุณสมนึกในขณะที่ตัวแก ไม่ได้เอี้ยวตัวตามแม้แต่นิดเดียว แต่ศีรษะกับหน้าแกน่ะกลับหันตามได้จนเห็นว่าหน้าแกน่ะมาอยู่ทางท้ายทอยเลยทีเดียว ซ้ำร้ายกว่านั้น เมื่อเห็นดวงตาของแกขยายและแดงก่ำ ไม่เป็นดวงตาของมนุษย์ จ้องมาทางคุณสมนึกแบบไม่เป็นมิตร เท่านั้นเอง ขาเนี่ยมันไวกว่าความคิด รั้วไม้ไผ่จะสูงหรือต่ำก็ไม่มีเวลาคำนวณละทีนี้ ไม่รู้ว่าคุณสมนึกปีนหรือกระโดดข้ามมาอย่างชั่วพริบตาได้อย่างไร แล้วก็ใส่เกียร์หมามานั่งหอบแฮกแฮกอยู่ใต้ถุนบ้านตัวเอง เฮ้อ ความกลัวความตกใจนี่มันไม่เข้าใครออกใครจริงๆและครั้งต่อมา เมื่อคุณสมนึกได้เข้ามาทำงานอยู่กรุงเทพ นานๆก็จะได้กลับไปเยี่ยมบ้านอีกทีหนึ่ง และเมื่อได้กลับไปเยี่ยมบ้านคราวนี้เอง ก็ทำให้คุณสมนึก ได้ประสบกับเหตุการณ์ ผจญกับผีปอบยายแตงอีกอย่างคาดไม่ถึง กล่าวคือ กลางปีพ.ศ. 2542 ขณะที่คุณสมนึกทำงานเป็นพนักงานขายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในกรุงเทพ คุณสมนึกได้ลากลับไปเยี่ยมบ้าน ซึ่งก็ได้รับอนุญาตให้ลาได้1 สัปดาห์ และเมื่อไปถึงบ้านก็ได้ช่วยงานทางบ้านได้ตามสมควร จนเกิดอาการจับไข้ ก็เลยว่าจะนอนพักอยู่บ้านสักวันหนึ่ง แล้วก็ไปนอนพักอยู่บริเวณระเบียงบ้านซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบันไดทางขึ้นนั่นเอง โดยคุณสมนึกน่ะนอนหันปลายเท้าไปทางบันไดทางขึ้น ลักษณะภายนอกบ้านที่เป็นระเบียงนั้น ด้านข้างจะมีฝากระดาน กั้นขึ้นไปประมาณ1 เมตร ส่วนด้านบนก็ปล่อยโล่งไว้ ส่วนด้านข้างบันได จะมีช่องทางเดินเข้าห้องนอน และมีหน้าต่างถัดออกไปข้างๆบันได ในขณะที่กำลังนอนอยู่นั้น ซึ่งเป็นเวลากลางวัน แต่ก็ยังไม่หลับแต่คือกำลังนอนคิดอะไรเพลินๆอยู่ ก็รู้สึกได้ว่า มีเสียงคนกำลังเดินขึ้นบันไดมา เมื่อชะโงกหน้ามองดูก็เห็นว่าเป็นยายนิ่ม ซึ่งเป็นยายของคุณสมนึกเอง กำลังขึ้นบันไดมาในลักษณะ มือจับขั้นบันไดค่อยๆขึ้นมา ดูเหมือนลักษณะคลาน เนื่องจากข้างบันไดนั้นไม่มีลูกกรง หรือราวจับ พอขึ้นมาถึงบริเวณปลายเท้าของคุณสมนึก ก็เห็นเป็นหมาดำตัวใหญ่ มีดวงตาแดงก่ำ แยกเขี้ยวดุดัน เพียงแวบเดียวที่คุณสมนึกชะโงกคอขึ้นมอง หมาดำใหญ่ตัวนั้นก็กระโดดคร่อมร่างคุณสมนึก ซึ่งขณะนั้น เหมือนต้องมนต์สะกด คือจะตะกุกตะกักหรือเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายไม่ได้เลย จะตะโกนร้องให้คนช่วยก็ร้องออกมาไม่มีเสียง ในขณะที่หมาดำใหญ่ตัวนั้นโถมตัวขึ้นคร่อมร่างคุณสมนึกในลักษณะ ร่างถูกตรึงเคลื่อนไหวไม่ได้นั้น และจะตะโกนร้องก็ไม่ได้นั้น แต่ดีที่คุณสมนึกนั่นยังมีสติสัมปชัญญะดีอยู่ จึงนึกถึงองค์พระพุทธชินราชที่นำมาตั้งบูชาในห้อง จึงรีบระลึกขอพึ่งบารมีขอให้รอดพ้นจากอันตรายในครั้งนี้ ทันใดนั้น หมาดำใหญ่นั้นก็แสดงอาการตกใจกลัวแล้วก็รีบผุนผันวิ่งกระโจนออกทางหน้าต่างเหนือบันไดไปทันที ขณะเดียวกันคุณสมนึกก็สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้จึงรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งตามไปดูทางหน้าต่าง ก็เห็นว่าหมาดำใหญ่นั้นน่ะ กลายร่างเป็นยายแตง ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้กันถัดไปทางป่าไผ่และมีรั้วไม้ไผ่กั้นเท่านั้น เพียงมองเห็นก็รู้ว่าเป็นยายแตง ซึ่งมีผมขาวหลังโกงผอมแห้งผิวคล้ำ เพราะว่าเห็นกันมาตั้งแต่เกิด จากเหตุการณ์ที่คุณสมนึกได้ประสบพบเห็นด้วยตนเองในครั้งนี้ ก็ได้รับคำบอกกล่าวจากผู้คนอีกว่า ปอบนั้น สามารถที่จะแปลงร่างให้เห็นเป็นหน้าตาของคนอื่นได้ ซึ่งทางภาคอีสานเรียกว่าปอบแลกหน้ากิน คือมาในหน้าตาของผู้อื่น เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นรู้ความจริงว่าปอบนั้นตัวตนที่แท้จริงนั้นเป็นใคร เพื่อจะได้อยู่ในร่างปอบเพื่อหากินตามวิถีปอบต่อไป ซึ่งในความเป็นจริงนั้น ธรรมย่อมชนะอธรรม เพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยความลับนั้นก็ปิดไว้ไม่ได้ ย่อมจะมีเหตุให้ปอบเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้ผู้คนรู้จนได้ เหมือนกับคำว่าฟ้ามีตานั่นแหละครับ